สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ นมัสการค่ะ
มาถามท่านเรื่องการเมืองมั่งดีกว่า
อืม
ว่าในเมืองไทยเนี่ยชื่อเสียงในการทุจริต ภาษาอังกฤษเขาเรียก corruption เนี่ย มันเบ่งบานไปจนทั่วโลกเขาขึ้นชื่อแล้วว่ามาเมืองไทยต้องใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะ
อย่างเดียวเลยไม่อย่างอื่นเลย ผู้ปกครองประเทศไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยเหรอก็กลับทำอย่างนี้ต่อไปอีกถามว่าคนพวกนี้ เขาจะเอาเงินไปทำไมครับท่าน
เออ แอน
ค่ะ
เวลาเธอเจอคนพวกนี้ที่ท่านบรรณวิทย์พูดมาเนี่ย เธอคิดว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
ในความคิดของเธอ
ใช้เหรอคะ
ใช้เหรอ
ใช้แล้วก็เพื่อเหมือน ให้มันก่อร่างสร้างตัวเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นออกไปอีกอะไรประมาณนี้
แล้วมันจะเพิ่มขนาดนั้นเลยหรือ
อืม
หรือมันมีทางที่จะถึงจุดอับ จุดตัน หรือจุดไปไม่ได้ หรือจุดที่จะได้รับผลกระทบจากการมี มากๆ โดยเฉพาะมีในทางผิดๆ แบบนี้ไหม
อืม แต่ที่ผ่านมาคนพวกนี้เขาก็มักจะ ไม่พอได้และเยอะมากแล้วก็เอาเยอะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หมายความว่า คือเป็น infinity อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับเขายกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมอ่านเจอจากในหนังสือเท็จจริงเนี่ยไม่ยืนยันเพราะเดี๋ยวนี้มัน ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณเอง
อืม
เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมันสร้างถนนบนถนนมันกินกันถึงขนาดนั้นมันก็มีน้อยนะเอออาจจะมีบ้างแถวปทุมบ้านผมเนี่ยมันก็สร้างถนนบนถนนตลอด
เป็นยังไงเหรอคะสร้างถนนบนถนน
ก็มันก็สร้างให้ไม่แข็งแรงเดี๋ยวปีหน้าก็พังใหม่เดี๋ยวปีหน้าก็พังใหม่แป๊บเดียวก็พังแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เทยางมะตอยไม่ได้คุณภาพคอนกรีตไม่ได้คุณภาพก็สร้างถนนบนถนนก็เห็นแต่มันไม่ใช่ตลอดอ่ะเขาถามว่าเนี่ยแล้วทำไม
อ๋อ
บ้านเราทางด่วนอ่ะมันทำไมไม่สร้างบนพื้นราบยกไปข้างบนทำไม
อืม
คำตอบคือว่าจะได้ จ่ายเยอะๆไง
อ๋อ
นะ
คือ เอ่อมีประเด็นเพิ่มเติมในทางธรรมะอยู่นิดนึง
เออ
คือถ้าใครก็ตามเนี่ย ได้สิ่งใดมาโดยความสุจริตถูกต้องชอบธรรมเนี่ย แม้จะได้มายาก สิ่งนั้นจะให้ความภาคภูมิใจ อาจจะไม่ได้เงินนะ แต่เป็นความภาคภูมิใจ ถ้าได้มาง่ายเนี่ย อันนั้นไม่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจแต่ประการใด ท่านบรรณวิทย์ ท่านทราบไหมว่าคนที่จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์วิทยุเนี่ย จะต้องมีใบผู้ประกาศ
ผมสอบตกนี่สอบได้
เอาท่านบรรณวิทย์สอบตกใช่ไหม
ตกฮะมาแกล้งผมอะ มันให้ผมอ่านภาษาจีนเขียนภาษาจีนผมก็ตกแล้วผัน
<laughs>
จริงเหรอคะ
ไม่ถูกใช่เออตอนนั้นกำลังไม่ถูกกับรัฐบาลแรง
แล้ว
โอ
โอ
นี่
้
เธอสอบได้ใช่ไหม
้
ใช่ค่ะ
ที่กรมประชาสัมพันธ์หรือกสทช.
ใช่อ๋อกสทชค่ะ
เธอได้ครั้งเดียวได้หรือครั้งสองได้
ครั้งเดียวค่ะ
ได้คะแนนเท่าไหร่
โอ้จำไม่ได้แล้วค่ะนานนานมากแล้วอะค่ะ
ห้าสิบเท่าไหร่ นั่นแหละ
อ๋ออยู่ที่กสทชไม่ใช่กรมประชาสัมพันธ์เหรอ
ตั้งแต่ เขาเปลี่ยนมาไว้
ผมยุคกรมประชาสัมพันธ์
ที่กสทชค่ะ
คือเดิมทีเป็นของกรมประชาสัมพันธ์
อ๋อ ฮะผมไปกรมประชาสัมพันธ์
อืม
คืออาตมาจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งนี่เอ่อเนี่ยเป็นบันทึก
ว่า
บทเรียนสื่อมวลชน
อืม
ปีสองห้าสามแปด ผิดคาด สอบบัตรผู้ประกาศแต่สอบตก
อ่า
ก่อนเข้าสอบมั่นใจไม่สะทก สอบแล้วตระหนก พิจารณา ปีสองห้าสามเก้าเราสอบใหม่ ระวังระวัยฝึกฝนและฟันฝ่า สอบผ่านแล้วดีใจกายวาจา บัตรผู้ประกาศมีค่าเกินกว่าคิด ตอนนี้เธอพกบัตรผู้ประกาศไปไหนมาไหนด้วยไหม
อืม ของหนูเพิ่งหมดอายุไปค่ะแล้วมันมีปัญหาเรื่องการต่อ คือส่งที่อยู่ไปผิดแต่น่าจะยังอยู่ในระบบอยู่แต่ไอ้บัตรตัวเก่าที่หมดอายุเนี่ยยังอยู่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรมันได้สอบใหม่
เอ่อยืน ยืนยันเลยทีเดียวว่าถ้าเธอไปขอใหม่เนี่ยเธอจะได้บัตรสวยมาก
อ๋อ
แล้วกสทช.เนี่ยทำบัตรได้ดีกว่ากรมประชาสัมพันธ์ทำ
ของหนูเป็นบัตรสีทองทองอะค่ะ
ใช่เป็นบัตรสีทองทองอาตมาก็เป็นบัตรสีทองทอง
อ่า อืม
สมัยก่อนๆตอนที่อาตมาสอบใบผู้ประกาศได้เนี่ย เป็นบัตรสีขาวธรรมดา
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้บัตรสีทองทองสวยงามมากเลยทีเดียว
อ่า ค่ะ
ทำได้ดีมากที่เล่าเนี่ย ตอบคำถามของท่านบรรณวิทย์ ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
การสอบบัตรผู้ประกาศเนี่ยอาตมาว่าเขาค่อนข้างเข้ม
อืม
ค่อนข้างเคี่ยว ค่อนข้างเอาจริงเอาจัง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ให้ผ่านง่ายๆรู้สึกในร้อยคนเนี่ยจะได้สักสิบคนหรือเปล่าไม่ถึงนะ
ใช่ใช่ อืมจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ในในในร้อยคนไม่น่าจะได้ถึงสิบคน
ไม่น่าจะถึงสิบคนนะครับ
อาตมาเองเนี่ยสอบครั้งแรกปีสามแปด เอ่อแล้วอาตมาจัดรายการมาตั้งแต่ปีสามห้าเพราะนั้นคนก็จะรู้จัก บรรดาผู้ไปสอบใบผู้ประกาศด้วยกันเนี่ย ได้ทราบว่าท่านจันทร์ไปสอบโอ้เขามั่นใจใหญ่เลยอย่างท่านจันทร์ยังไงก็ได้อยู่แล้ว แล้วท่านจันทร์ก็มั่นใจด้วยว่าตัวเองก็จะต้องได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าสอบตก
อืม
เพราะสอบตกเนี่ย เราก็เลยเกิดความรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวเจียมกายเจียมใจอ่ะ ปีใหม่วันรุ่งปีรุ่งขึ้นไปสอบใหม่ ทีนี้ก่อนเข้าสอบเนี่ยพยายามสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยู่แถวๆนั้นน่ะ ช่วยฟังหน่อยซิอ่านแบบนี้จะผ่านไหม
อืม
ช่วยฟังหน่อยซิอ่านแบบอ่านแบบนี้จะผ่านไหม ปรากฏว่า สอบผ่าน
อืม
พอสอบผ่านแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่มีต่อบัตรผู้ประกาศของเราเนี่ยโอ้โห
อืม
เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจแบบสุดๆเลยทีเดียว ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
พกบัตรผู้ประกาศไปเนี่ยด้วยความรู้สึกดีๆเธอก็รู้สึกภาคภูมิใจกับบัตรผู้ประกาศใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วเราพบว่าคนได้บัตรผู้ประกาศเนี่ยน้อยเหลือเกิน
อืม
แม้กระทั่งสื่อมวลชนที่จัดรายการอยู่ ก็ได้ผู้ประกาศบัตรผู้ประกาศน้อย
อืม
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านบรรณวิทย์ยืนยันเลยใช่ไหม
ผมยืนยันนะเพราะผมเป็นหนึ่งที่ไม่ได้
ครับ
แล้วเขาบอกให้โอกาสมาสอบใช่ไหมไม่สอบบอกอ๋อกูไม่ต้องสอบใบประกาศกูเป็นเจ้าของเลย
อันนั้นแหละถูกต้องแล้ว แต่เรายืนยันเลยทีเดียวว่า ถ้าเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็ได้ใบผู้ประกาศด้วย
อืม
มันก็ไม่เป็นหมาเห็นองุ่นเปรี้ยวนะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยยืนยันบอกกล่าวกับพี่น้องให้ได้รับรู้ความจริงว่า จง ได้สิ่งใดๆมาโดยที่ อาศัยความฝึกฝนและฟันฝ่า
อืมอืม
มากกว่าที่จะได้สิ่งนั้นมาโดย
อืม
โดยวิธีการซิกแซกอะ
ใช่
อ้อ
ถ้าวิ่งเต้นได้เนี่ยเรามาเชื่อว่านักการเมืองน่าจะได้ใบผู้ประกาศกันเยอะมาก เพราะว่าพวกนี้น่าจะได้วิ่งเต้นแต่การสอบใบผู้ประกาศเนี่ยวิ่งเต้นไม่ได้
อืม อืม ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยความสามารถล้วนๆ
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์ด้วยที่เขาเข้มงวด แล้วก็ต้องขอบคุณกสทช เดี๋ยวว่างๆอาตมาจะต้อง ไปเยี่ยมกสทชแล้วไปให้กำลังใจเนี่ยบทกวีเนี้ยเชื่อว่า
อืม
ถ้ากสทช ได้ มีโอกาสอ่านเนี่ยก็จะเกิดกำลังใจ ปีสองห้าสามแปด ผิดคาดสอบบัตรผู้ประกาศแต่สอบตก ก่อนเข้าสอบมั่นใจไม่สะทกสอบแล้วตระหนกพิจารณา ปีสองห้าสามเก้าเราสอบใหม่ ระวังระวัยฝึกฝนและฟันฝ่าสอบผ่านแล้วดีใจกายวาจาบัตรผู้ประกาศมีค่าเกินกว่าคิด
อืม
หวังว่าพวกเราน่าจะมีกำลังใจกับสิ่งที่ได้มาโดยอาศัยการฝึกฝนและฟันฝ่ามากกว่าที่จะซิกแซก
อา
ใช่
มากกว่าที่จะคอร์รัปชัน
ใช่
อืม
มากกว่าที่จะได้มาแบบ ไม่ถูกต้องชอบธรรม
จ่ายเงินใต้โต๊ะ
ใช่แต่ผมไม่เอาเลยไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่เอาแล้ว
อา
เป๊ะเลย
ครับ
นมัสการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ